อันนี้ก็จะเป็นเรือ
ตีนมันจะอยู่เล่มนี่ตีนอยู่เส้นดำนี่เบิ่งเลยนี่
สุวรรณหงส์ค่ะพี่น้อง งามงาม
เออตีหลังตีหลังอยู่นี่
ฝีมือไทยบ้านล้วนๆบ่ได้จ้างสร้างทางไก่ค่ะพี่น้องเฮ็ดงามงาม
ซ่อมไหมซ่อมไหม
อันนี้เฮ็ดจักเดือนแล้วจ้ะนี่
ไม่มันเริ่มงานแตะโดนนะแต่เกี่ยวเขาแต่ว่ามันบ่ได้จัด
ถ้าได้เตรียมงานมัน โอ
ในทางโค้วิด
เดือนพฤศจิกาครับเป็นเดือนพฤศจิกา
ค่าโควิดเนาะ
มันก็เลยเลื่อนเลื่อนไม่เรื่อยเลื่อนไม่เรื่อย
จ้ะ โอ
ก็สิเริ่มวันที่ยี่สิบนี่
้ สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนมื้อนี้แม่ปังกะจะพาพี่น้องมาชมเพิ่นสิเตรียมจัดงานบุญคูณลานอยู่อำเภอเฝาไร่จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะนี่ค่ะทุกคน แม่ปังสิพามาชมเพิ่นเฮ็ดงามงามจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพญามดงามว่าซั่นอันนี้เพิ่นสิเฮ็ด เป็นไม้ตอกเลยจ้ะเพิ่นเฮ็ดจากไม้ตอกมาเฮ็ดรูปอันนี้งามงามงานละเอียดพิถีพิถันจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเพิ่นกำลังเคลื่อนย้ายจัดสถานที่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆจ้ะเพิ่นอ่านว่าพญาคิงคองว่าสิบ่คะแม่ปังแห่งอ่านบ่ค่อยเก่งหนังสือก็ได้แม่นหรือบ่แม่นบ่นี่บ่แน่ใจ งามงามเพิ่นเฮ็ดโดยธรรมชาติจ้ะพี่น้องเป็นตอกเอามาจัด เพิ่นสิมาจักตอกแล้วก็สิเอามาแปะๆใส่แล้วก็มาสานใส่สีงามๆอันนี้พญาพญาช้างสานจังสิบ่คะ <laughs> อ่านออกบ้างบ่ออกบ้างล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะอ่านว่าจังไหนพญาควายสิบ่โอ้ยเบิ่งค่ะทุกคน เพิ่นเพิ่งจัดเป็นปีแรกจ้ะนี่ตั้งแต่แม่ปังมาอยู่นี่กะสก็เห็นนี่เพิ่นกำลังเตรียมงาน อันนี้กะ อ่านมาจากไหนนอนี่ พญาไดโนเสาร์โอ้ กว่าสิอ่านได้แต่ละตัวนะจ้ะพี่น้อง พญาปาลังสิวะ โอ้ยมันมีแต่ตัวงามๆมีแต่เพิ่นเฮ็ดหุ่นงามๆค่ะพี่น้อง ฝีมือพิธีพิถันอีหลีจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายใน ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้า <laughs> งามงาม นี่ค่ะพี่น้องสร้าง ผู้บนเฮ็ดอันนี้งามงามนี่
ครับ เออแม่น
เห็นบ่เฮ็ดเองแม่นบ่จ้า
เฮ็ดเองหมดครับ
โอ้
นี่แหละทีมช่างทีมช่าง
สุดยอด ทีมช่าง
เพิ่นมอบให้ตำบลละสองตัวสามตัว
โอ
ของตำบลนดีเฮ็ดยักษ์เวสสุวรรณครับ
้ ที่แรกมาเห็นก็นึกว่ามันเพิ่น
จ้างบ่
จ้าง
บ่ครับบ่ครับกำนันผู้ใหญ่บ้านคนเฮ็ดครับ
เฮ็ดเอง โอ้สุดยอด สร้างอำเภอเฝาไร่ดี ฝีมือดีดี
อันนี้ของอันนี้ของอุดมพรนี่
เห็นไหมคะ
ครับอันนี้ของตำบลอุดมพร
อันนี้คือแต่ละตำบลมาจ้ะแต่ละตำบล
ใช่อุดมพรได้ตัวนี้กับเสือด้วยเนาะ
โอ
ของนาดีที่ได้ยักษ์เวสสุวรรณ
้ นึกว่ามันจ้างสร้างทางไกลมา
ตำบลละสองตัวน้องหลวงได้สามตัวเป็นสัตว์ประมาณนั้น้
โอ สุดยอด ขอบคุณหลายๆจ้า ไปต่อ
ขอบคุณที่ส้ม
จ้า
อันนี้แมวหรอกนี่
เป็นบ่คะ พญาเสือแมว ฝีมือแต่ละคุ้มแต่ละหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกันเอง นึกว่ามันจ้างสร้างมาตั้งกวงตั้งไก่ โอ้สุดยอด คุณค่ะทุกคน อันนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดเงียบขนาดนี้จ้ะ แน่นๆ ตำบลอดีตบ่คะโอ้ สุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆ อันนี้ก็ จะเป็นเข่าจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงามงาม สิเอาเข่าเป็นห่วงมาตกแต่ง งามงามพี่น้อง เฮ็ด พิธีพิถันขนาดจ้ะพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิง ถ่ายทาง ไก่ๆก็จะพี่น้องนี่งามงาม เป็นปีแรกจ้ะนี่เพิ่นเพิ่งจัด เอิ้นว่างานบุญคุณล้านค่ะพี่น้อง อยู่อำเภอเฝ้าไร่ อยู่อำเภอที่แม่ปังอยู่นี่แหละจ้ะ งามงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้แม่ปังเล่าชนบทได้เด้อ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย